มีหนทาง perfect ค่ะ ระหว่างทางที่กำลังทำเนี่ย perfect แล้ว ไม่มีหนทาง perfect ค่ะ ระหว่างทำน่ะมัน perfect แล้ว ระหว่างที่คุณกำลังทำน่ะ perfect แล้ว เต็มที่หรือยัง ถ้าเต็มที่แล้ว เออทำไปเลย สุขไปเลย สุดไปเลย สุข สุด สุข สุข สุด สุขไปเลย สุขให้มันสุดๆไปเลย เฮ้ย ชีวิตเรา การที่คุณนั่ง แล้วบอกทำไม่ได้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  คุณกำลังทำสิ่งนี้กับตัวเองนะ ไม่ได้อะไม่รู้ขายไงอะคุณกำลังกดศักยภาพตัวคุณทุกวันทุกวันเลยอะแล้วคุณก็หวังว่าคลิปครูหนึ่งคลิปมันจะทำให้คุณกระเด้งขึ้นมาเว้ย ใช่ มันอาจจะสปริง <gasps> ขึ้นมาหายใจแป๊บหนึ่งเสร็จแล้วคุณก็จะด่าตัวเองอีกว่าคงไม่ใช่กู กี่ครั้งแล้วคะที่คุณฝากความหวังไว้ที่ลมปากของคนอื่น ฝากด้วยนะ ฝากด้วยนะ การที่เรามีมิตรภาพที่ดี การที่คนอื่นเขามาช่วยเหลือเราเป็นเรื่องที่ดี แต่คุณจะต้องรู้ก็คือการรับผิดชอบชีวิตตัวเองก่อน เขาช่วยก็ขอบใจ เขาไปก็ขอบคุณ เขาเกื้อกูลก็ยินดี ถ้าเขาไม่มีให้ก็ไม่เป็นไร ฉันโอเค I'm okay โอเค I'm okay ฉันทำได้